สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ 8 เดือน 6 2023 นะครับ เนี่ยวันนี้ก็ มาดูกราฟกันเหมือนเดิม ก็จะเปิดด้วย DXY เนาะก็อธิบายมาค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะ DXY ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยไม่ไปไหนนะครับ วิ่งขึ้นมาจบ D point ของตัว crab เนาะ จบ D point crab ติดโซนนี้แหละ แล้วก็มีการเสียทรงเกิดขึ้นเห็นไหมครับ ราคามีการทำ lower low ทีเนี้ยเราสามารถที่จะมองเป็น QM ได้เนาะในซ้ายหัวราคาทำ lower low นะครับหาจังหวะในการ sell เนาะสำหรับคนที่เล่น DXY นะครับก็มีแนวโน้มที่จะทิ้งตัวลงเนาะเพราะว่าฟอร์มเป็น QM ละมี divergence ชัดเจนเนาะมี divergence ชัดเจน ทุกอย่างครบครับองค์ประกอบครบ โครงสร้างพังแล้วใน time frame ย่อยเนี่ยในช่วงนี้ครับที่มัน retest ขึ้นมาเนี่ยก็มีการเสียทรงเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราปรับไปดู time frame ย่อย ก็เหลือแต่ตลาดจะเฉลยแล้วครับว่า จะขึ้นหรือลง เนาะเราก็เล่นไปตามเทคนิคนั่นแหละนะเราเห็นการเสียทรงหรือโครงสร้างเสียในจังหวะนี้แล้วเราก็เห็นโครงสร้างเสียอีกที่ตำแหน่งเนี้ย เราก็เล่นไปตาม วิธีการของเรา นะครับ ที่เหลือก็ให้ตลาดเขาเป็นคน เฉลยแล้วกัน เนาะอ่ะสมมุติว่าตัวนี้มันลงจริงนะครับ ลงจริงตามเทคนิคของเราเนี่ย นะครับก็จะลงได้ถึงประมาณสัก แนว 3850 นะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้ แต่ถ้ามันลงจริงเราสามารถที่จะมองเป็น A B C D ได้ครับ แบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็น A นะครับ ขออนุญาตใช้สีน้ำเงินแล้วกันสีม่วง A ตรงนี้เป็น B ครับ ตรงนี้เป็น C ลากฟิโบจาก A มาหา B นะครับแล้วเราก็ วัดดู ปรากฏว่า C พัก 78.6 ถ้า C พัก 78 B C action จบเมื่อไหร่ครับ จบ 127.2 นะครับ ถัดมาอย่าลืมวัด ระยะ 1 ต่อ 1 ด้วยระยะจริงนั่นแหละ ปรากฏว่าจบที่เดียวกันเป๊ะเลยครับ นี่ นะครับ ปรากฏว่า pattern AB เท่ากับ CD เนี่ยจบที่ แนวนี้เนาะแต่มันไม่ได้จบตรงนี้เป๊ะๆหรอก คิดว่าน่าจะต้องแบบเนี่ยประมาณนี้ครับ work เนี่ย work เกือบๆลงมาถึง 50 เนี่ยครับน่าจะลงมา เนี่ยประมาณนี้ครับเกือบถึง 50 งงไหมเนี่ยน่าจะวิ่งลักษณะประมาณนี้ นะครับ เราสามารถที่จะมองเป็น A B C D แบบนี้ได้ หรือจะมองเป็น Harmonic ก็ได้นะครับ โอเคเอาลองดูนะ ชุดนี้วิ่งขึ้นมาย่อพัก 70.7 ถ้าพัก 70.7 ให้มองเป็น 61.8 แสดงว่าถ้าเราเอา x ที่ตำแหน่งนี้ pattern นี้มีแนวโน้มที่จะจบที่ราคาประมาณนี้ครับ 38.2 เดี๋ยวนะ เนี่ยจบประมาณนี้ แบบที่1ลบภาพ ABC ออกก่อนนะแบบที่ 1 น่าจะจบที่ตรงนี้นะครับ มีการซ้อนทับกับ Fibo แนว 38.2 พอดี เนี่ยครับ ราคาก็จะลงมาปึ๊บอาจจะกลับตัวที่ตรงนี้ นะ แบบที่ 1 ก็คือกลับตัวด้วย pattern ตัวการเล่นี่แหละพัก 78 หรือจะลงมาฉลับหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันจบ ABCD ด้วย ไม่สิ ถ้ามันจบตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ หมายถึงว่า pattern นี้ไม่ใช่ ก็ให้มองเป็น ABCD แทน อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือนะครับ ถัดมาถ้าเราขยับ x เอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้ล่ะ สมมติผมเอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้ ส่งผลให้ นะครับ ส่งผลให้ b point ของเราพักที่ 50 ถ้า b point พัก 50 เนี่ยครับ d จบเท่าไหร่ครับ 88.6 คือตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีโซนรออยู่ก็ค่อนข้างสวยครับ อาจจะตรงกับแนว Fibo 61.8 ไหมโอเค ตรงกับ Fibo แนว 61.8 พอดี เนี่ย เพราะฉะนั้น DXY ก็มีแนวโน้มที่จะลงมา 2 แนวเนี้ยครับ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งแนวเนี้ยครับที่เป็น 61.8 เนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะ ถ้าเราลาก เส้นแนวนอนเนี่ยครับ ดูโซนเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมก็มีแนวค่อนข้าง เนี่ยมีแนวค่อนข้างสวยรอเลย ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะลงมาถึงที่แนวนี้แล้วขึ้น ก็ได้ไม่รู้ นะครับอันนี้คือเล่าให้ฟัง ถ้า DXY เขาลงจริงเนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำของเราเป็นไงครับ ถ้า DXY มันลง ส่งผลให้ราคาทองคำของเราเป็นไงครับ ก็อาจจะดีดตัวขึ้น ถูกไหมไปดูทองคำครับ ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยนะ ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีการตีกรอบของ Smart Money Concept เนี่ย ตัวทองคำเนี่ยยังเป็น downtrend นะครับ ในระดับ 4 ชั่วโมง นะเพราะว่าราคามันทำ lower low เนาะทำ lower low นะซึ่งเราสามารถที่จะมองเป็น harmonic pattern ได้ ค่อนข้างหลายแบบนะ คือพูดง่ายว่าถ้ากราฟเนี่ยนะครับมันมีการ sideway นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากราฟมันมีการ sideway ออกข้างเนี่ย เราจะเรียกว่าเราจะสามารถที่จะ มองภาพ Harmonic หรือเล่น Harmonic ได้บ่อยมาก หมายถึงว่าจังหวะในการเล่นของ Harmonic จะมีบ่อยมากถ้ากราฟเป็น sideway นะก็อย่างที่รู้กันเนี่ยว่า Harmonic Pattern เนี่ย มันเหมาะมากกับการเล่นแบบ Swing Trade หรือว่าจังหวะกราฟมันเป็น sideway เนาะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะเล่นในช่วงที่กราฟเป็นเทรนไม่ได้นะ มันขึ้นอยู่กับทักษะของผู้ใช้งาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราเอาวิธีการเทรดอื่นๆเข้ามาประกอบร่วมไหม แต่ถ้าบอกว่า Harmonic pure ๆเลยครับ แบบต้นฉบับตามหนังสือเนี่ย มันก็แน่นอนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเทรนเนี่ย มันก็เล่นค่อนข้างยาก เนาะ สำหรับตัวทองคำแผนในวันนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าหน้า sell เนี่ยในกรอบราคาเนาะหน้า sell ยังได้เปรียบอยู่ แต่ถ้าเราอ้างอิงจากตัว DXY เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากที่ วันนี้ราคาจะดันขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็อาจจะมีการฟอร์มแบบนี้ครับทรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาย้ำตรงนี้ก่อนว่าจะผ่านไหม นะครับ ถ้าผ่านก็ขึ้นต่อได้มาที่แนวนี้เลย นะครับไอเนี้ยไม่สนใจละเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ ขึ้นมาแนวนี้เลย แต่ถ้ามีแรงเทขายกลับออกมาก็ตรงนี้เลยนะครับ ลงต่อ นะครับ หรือลงแต่ตรงนี้เลย โอเคไหม เพราะว่าตำแหน่งนี้ครับเราสามารถที่จะมองเป็น liquidity ได้เลยนะครับ ตรงนี้มองเป็น liquidity ได้เลย เป็นแนวที่ไม่แข็งแรงละ มีแนวโน้มที่จะทิ้งตัวลงต่อ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังดีๆ นะสรุปแผนวันนี้ก็คือถ้าราคาวิ่งขึ้นมาผมจะรอ sell นะครับ ตรงนี้ น่าสนใจมาก ตรงนี้นะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็คือมาเล่นอีกทีที่ตรงนี้ โอเคเนาะ ส่วนหน้า buy เนี่ย ตรงไหนที่น่าเล่น ผมว่าไอ้ตรงนี้แหละ มันน่าเล่นสุดๆแล้ว นี่เอาอย่างนี้เพิ่มเติม แบบนี้ อ่ะ มี 2 แนวนะครับ มี 2 แนวร้อยราคายืนเหนือ high นี้นะครับ ก็ถือว่าเบรกแล้วล่ะนะครับ ย่อกลับมาหาจังหวะในการ buy ขึ้นไป นะครับ แต่ถ้าหลุดนะหมายถึงว่าหลุดลงต่อเนี่ย จะมีแนวสุดท้ายคือตรงนี้เลยครับ ที่ผมจะ รอฟอร์มแล้วงัดขึ้น คือถ้าไม่มีก็ปล่อยละ มี 2 แนวเนาะ แนวแรกก็คือร้อยราคามันเบรก 1946.590 ขึ้นไปก่อน แล้วย่อกลับมาค่อยหาจังหวะในการ buy ที่ 1942อ่ะโดยประมาณนี้แหละ ถัดมาแนวที่ผมจะรออีกแนวหนึ่งก็คือถ้าหลุดลงมานะ ก็จะรอที่แนว 1936.85 นะครับมีแค่นี้ อ่ะไปดูฝั่งคู่เงินบ้าง ในส่วนของ AUD USD ก็ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสัญญาณในการเล่นอะถ้าโซนที่น่าสนใจในการที่แบบ จะ buy เนาะก็จะเป็นตรงนี้ฮะ ที่แนวราคาประมาณสัก 0.66031 แนวประมาณนี้ฮะถ้าย่อลงมาก็หาจังหวะในการ buy นะครับ สักครู่นะครับ โอเค ถัดมา EUR GBP ก็รอเนี่ยอีกนานอะข้าม นะครับ ส่วน EUR USD นะครับ ตัวนี้ก็ให้สัญญาณในการ buy ให้กับสมาชิกไปแล้วนะครับ เรามีออเดอร์นี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนละ นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใคร ทันไหมนะครับ เพราะว่าผมส่งไปช่วง ประมาณเดี๋ยวนะ ส่งไปช่วงประมาณ สองทุ่ม48 ใช่วะ เมื่อวานไม่ใช่เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน EUR USD เนาะ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ส่งไปตั้งแต่วันที่ 6 แล้วครับ เวลา สามทุ่ม46 นาทีนะครับ ก็คือส่งตัวนี้ไป นะครับ คือที่ส่งไปช่วง 3 ทุ่มนี้คือจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว ต้องกด buy แล้วอะไรเงี้ย สาเหตุที่ให้ buy ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame ย่อยในแบบ 15 ในแบบ 5 นาทีอย่างเงี้ยครับ มันมีการเสียทรงแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยไอ้จังหวะเนี้ยคือเสียทรงแล้วใน time frame ย่อยนะ ก็เลยให้จังหวะนะครับในการ ที่จะ buy ขึ้นไป โอเคเนาะ ก็ถือต่อนะครับ โอเคเนาะ ถัดมาในส่วนของGBP USD เนี่ย จริงๆ เราควรจะมีออเดอร์ตั้งแต่ตำแหน่งนี้เนาะ แต่ราคาเนี่ยมันลงมา test แล้วมันขึ้นเลย อันนี้ก็ตกรถนะครับ ส่วนใครที่ มองว่าเฮ้ยมัน form QM แล้วเนี่ย เข้าไปแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยครับ ก็ได้แบบ ของค่อนข้างสวย แต่ผมไม่มีไง ผมรอแบบประมาณว่าผมรอประมาณว่าแบบลงมาชนเนาะ มีการฟอร์มแล้วค่อย buy อย่างเงี้ย แต่มันไม่อะมันชนแล้วไปเลย นี่ก็ตกรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอให้เขาลงมา retest อีกรอบหนึ่งละกัน ค่อยหาจังหวะในการ buy ครับ ถัดมา UCAD ข้ามครับ ถัดมาในส่วนของ USD CHF เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ราคาเนี่ยมันฟอร์มเป็น QM แล้ว เนี่ย ถ้ามีคนได้ buy ตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ได้ราคาค่อนข้างสวย ส่วนใครไม่มีเหมือนผมเนี่ย รอครับ รอราคา retest มาที่แนวนี้ ค่อยหาจังหวะ ในการ buy ขึ้นไป โอเค ในส่วนของ UJ ครับ ไม่มีสัญญาณในการเล่นเหมือนเดิม อันนี้ขออนุญาตข้าม นะ ถัดมาในส่วนของ Silver เนี่ย เรามีออเดอร์กันตั้งแต่ ตรงนี้แล้วนะครับ แถวๆนี้แหละ ก็ TP ไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Silver เนาะคืออันนี้ นี่ ครับ Silver นี่ฮะ Silver ตัวนี้นะครับ ให้ buy ที่ 23.45339 เนาะเนี่ย นะครับ แนวเนี้ยให้ buy ขึ้นไป ก็ปรากฏว่าเป็นไงครับ ก็ TP แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ โอเคเนาะอันนี้ก็ผ่าน ไปดูคริปโตดีกว่า ในส่วนของคริปโต currency นะครับ BTC USD นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมา test แนวที่เราคุยกันไว้ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ที่เหลือนะครับ ขึ้นมาชนแล้วเนาะที่เหลือก็คือรอให้ราคาขึ้นมา รอการเสียทรงค่อย หาจังหวะในการ sell นะครับ ในส่วนของ ETH นะครับเรามีออเดอร์ที่ 1885.26 นะครับ เรามีออเดอร์กันที่แนวนี้แหละ แนวนี้แหละ ก็ run ต่อไปนะครับลุ้น low เดิม นะครับ ก็อาจจะมีการขึ้นมา retest บ้างนะครับ ใครกลัวก็ขยับ stop loss มาบังหน้าทุน โอเคเนาะ ถัดมาตัวสุดท้ายครับ XRP เนาะ ในส่วนของ XRP เนี่ย ใน time frame ใหญ่ยังมองเป็น up trend อยู่ และชุด internal ก็ยังมองเป็น up trend ครับ ยังมองเป็น up trend เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องโฟกัสหน้า buy เป็นหลักเนาะ ผมก็จะรอตรงนี้นะครับ เป็นแนวที่ค่อนข้าง โอเค นะครับ เป็นแนวที่เราจะ รอนะครับ QM เนาะ แล้วก็หาจังหวะในการ buy ขึ้นไป จะไม่ sell นะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนิดหนึ่ง ประมาณนี้ ไปแบบรวดเร็วนะ วันนี้นะ วันนี้ผมรีบนิดหนึ่ง ครับโอเค ใครที่สนใจนะครับ วิธีการวิเคราะห์แบบนี้เทรดแบบนี้ก็ดูได้ฟรีนะครับ ผ่านทางตัวช่อง Forexfusion ของเรานี่แหละ ไปที่คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่คำอธิบายด้านล่างก็จะมีเนื้อหาที่เรียงลำดับไว้ให้ ส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ไปที่ www.forexfusiontrading.com ไปที่คอร์สเรียนแล้วก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ